สวัสดีครับ วันนี้มอสอยู่ที่ Rejavoo Clinic ไปเห็นตัวหนึ่งมาเขายกหน้าแบบ ขึ้นไปนี้โทยกแบบขึ้นเลย วันนี้พี่มอสเห็นตัวหนึ่งในเพจของ Rejavoo เป็นเครื่องยกกระชับหรือเครื่องอะไรครับ
อ๋อ ตัวนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือเขาชื่อว่าเจ้าตัวเครื่อง Liftera ค่ะ
Liftera
Liftera ค่ะ
เราเจ็บหรือว่าต้องใช้เข็มหรือว่าต้องฉีดอะไรไหมครับ
อ๋อ ตัวนี้คุณมอสไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าเครื่องตัวเนี้ยเขาไม่มีเข็มเลยค่ะ
ไม่มีเข็มเยี่ยมแต่พรุ่งนี้มอสมีถ่ายหนังของไปกระชัย 10 โมงถ้าใช้จะบวมจะอะไรไหม
ค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ใช้หน้าเร่งด่วนค่ะ ที่สำคัญนะคะ หน้าคุณมอสจะสว่างสดใสด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นโปรแกรมกระตุ้นคอลลาเจนไปถึงชั้น SMAS ของผิวเลยค่ะ
ไม่เชื่อไปทำเลยดีกว่า ไป
ไปค่ะ ไปค่ะ
มา ชอบมากได้แรงคือแบบว่ายกขึ้นทันทีชอบมากชอบสุดๆไม่ผิดหวังพี่ออยราคาแรงไหมพี่ออย
ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นค่ะคุณมอสของคุณมอสทำไป
ครับผม
400 ลายนะคะ จากปกติ 15,000 เราจัดโปรอยู่ค่ะคุณมอส
ครับผม
ลดเหลือเพียง 19,990 บาทค่ะ
19,990 บาทไม่เจ็บตัวและยกได้ทันทีเห็นผลทันทีถือว่าคุ้มมากพี่ออยและหน้าเงาแบบ มันดื่มน้ำวันละ25 ลิตร ทุกคนสรุปมอสไม่ผิดหวังที่เดินทางมาจากนครศรีธรรมราช700 กว่ากิโลมาที่ Rejavoo Clinic สาขาอิมพีเรียลลาดพร้าวเพราะว่าอะไรมันเห็นผลจริงโอเคยอมไม่โกหกนะคลินิกเนี้ย เดี๋ยวมาใหม่